ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์ อย่างราคานุสัยอะนะคะ
อืม
ถ้าละได้อย่างตัวสังโยชน์7นะคะถ้าเทียบเท่าเนี่ยมันจะเท่ากับกามโยคะวิสังยุตโตได้ไหมคะ
ราคานุสัยมันสูงกว่า กามโยคะวิสังยุตโตมันแค่ข้อ4เกลี้ยง แต่ถ้าราคานุสัยมันมาถึง7นะ มันกินรูปราคะกับอรูปราคะมาด้วยไง เพราะเท่ากับเก็บตัวละเอียดตัวสังกัปปะ เพราะราคะเนี่ยมันเป็นสังกัปปะไง ใช่ไหม สังกัปปราคะ นะ อย่างเงี้ย
อย่างนี้ถ้าไม่ละตัวปฏิฆานุสัยคนคนนี้ก็ยังจะต้องเกิดก็เท่ากับว่าความเป็นอริยบุคคลถือว่ายังไม่ได้หรือเปล่าคะถ้าละได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวอะค่ะ
ตัวไหน
ราคานุสัยอะค่ะ
ราคานุสัยทำไมนะทะละ
ถ้าละได้ตัวถ้าละตัวนี้ได้ตัวเดียวอะค่ะแต่ยังเหลือปฏิฆานุสัยอะค่ะพระอาจารย์เท่ากับว่าบุคคลคนนี้ได้ความเป็นอริยบุคคลไหมคะ
โอ้ผ่านตั้งแต่โสดาสกทาคามาแล้ว มาละราคานุสัยนี่เขาเล่นข้อ4แล้ว สกทาคามีก็กำลังเล่นข้อ4ไง ใช่ไหม
ถ้าอย่างนี้คนที่จับตัวราคานุสัยสมมุติว่าคนคนนี้เขาไม่ ความสามารถไม่เพียงพอที่จะเล่นปฏิฆะอย่างเงี้ยจับตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ความเป็นอริยบุคคลขั้นสูงได้เหมือนกัน
ใช่ เพราะราคานุสัยจะดับเพราะอะไร เพราะฝึกละสุข พอสุขมาปุ๊บเห็นเกิดดับทิ้งสุขมาปุ๊บทิ้งสุขมาปุ๊บทิ้ง พระเจ้าบอกราคานุสัยจะหมดไป เห็นไหม ทีนี้เวลาสุขมามันสุขจากทางไหนอะทางตาหูจมูกลิ้นกาย พวกนี้ก็เป็น กามราคะ แต่พอใจปุ๊บสุขมาทางใจแล้วทิ้งเป็นรูปราคะอรูปราคะ ดังนั้นสุขทุกประเภททุกอายตนะที่สัมผัสถ้าทิ้งได้ ราคานุสัยจบ แล้วกินมาถึงสังโยชน์7เลย
อย่างนี้เราทำงานอยู่เราก็ ละสุขละสุขไปด้วยไปด้วยในตัวก็
ใช่
ฝึกราคานุสัยด้วยไปในตัวด้วย
ถูกต้องไม่ต้องเข้าสมาธิระดับอรูป
ทำงานอยู่ก็ฝึกละได้เลย
เพราะมันคือตัวเดียวกัน
โอ้ทำพระองค์ก็ไม่ได้ยากกับใช้ชีวิต
นะ คือพอเรารู้หลักการแล้วรู้แผนที่แล้วเนี่ยมันจะง่ายไง มันจะง่าย
แล้วถ้ามีอีกกรณีหนึ่งอะค่ะพระอาจารย์บางคนยังเสียดายสุขอยู่อยากเก็บสุขแต่ว่าไอ้ความทุกข์เนี่ยเขาเห็นมันมากกว่าสมมติว่าสุขเนี่ยเขายังเพลิดเพลินอยู่แต่ตัวทุกข์อย่างเข้ามาอย่างเงี้ยอย่างทะเลาะกับลูกทะเลาะกับสามีสามีทิ้งเมียทิ้งอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่เขาเห็นได้ชัดหรือคนมาว่าแล้วเขาเห็นได้ชัดแล้วเขาทิ้งแต่ปฏิฆานุสัยอะค่ะพระอาจารย์
อืม อืม
มันจะเป็นอริยบุคคลแบบไหนได้บ้างคะ
ก็ได้ทำไมจะไม่ได้ก็คือถ้าเขาสามารถทิ้งได้ เขาก็จะเท่ากับเป็นผู้ที่ทิ้งปฏิฆานุสัยไง ซึ่งเวลาเราทิ้งตัวเนี้ย ราคานุสัยปฏิฆานุสัยเท่ากับเราเนี่ยเป็นผู้อุปธิปหานายะ อุปธิปฏินิสสัคยะตัวเดียวกันเลย
ตัวอุปธิเลยใช่ไหมครับ
เพราะตัวนี้คือตัวอุปธิ เป็นตัวละเอียด เพราะอุปธิเนี่ยคือการเก็บตัวละเอียด แต่ตอนนี้ก็คือตัวละเอียดแต่พูดคนละศัพท์ นะ พูดคนละศัพท์กันแค่นั้น พูดศัพท์ที่ชี้เฉพาะมาส่วนของ ราคะกับพยาบาท แต่อุปธิเนี่ยคลุม เรียกเป็นการเรียกที่คลุมหมด นะ
เคลียร์อีก
ก็ถือว่าทิ้งตัวแง่ลบเหมือนทิ้งตัวที่เป็นแง่ลบอยู่ใช่ไหมคะถ้าทิ้งปฏิฆะก็เหมือนทิ้งตัวแง่ลบ
ทิ้งตัวที่เป็นส่วนละเอียด ที่เป็นส่วนอนุสัย เพราะตัวแง่บวกคือเนคขมะ ก็มีส่วนอนุสัยเราก็ทิ้งด้วยไง เพราะนั้นอนุสัยตรงนี้ทิ้งทั้งตัวบวกด้วย ทิ้งทั้งตัวบวกคือตัวเนคขมะ เนคขมะมันเป็นบวกอยู่แล้วไง ใช่ไหมอุเบกขาเนคขมะเนี่ย แต่เรามีทั้งโสมนัสโทมนัส เราก็ทิ้งด้วย มุมที่ต่างกันก็คือมุมของการเดินมรรค อยู่ที่ใครเนี่ย หยิบมรรคตรงไหนมาเดิน ดังนั้นถ้าคนหยิบมรรคคือ ความรู้สึกสุขเวทนาเกิดขึ้นมาปุ๊บทิ้ง จับแค่เรื่องเวทนา จะไปใช้ตัววัดในเรื่อง ราคานุสัยปฏิฆานุสัยและอวิชชานุสัย แต่ถ้าเขาไม่ได้เล่นเรื่องเวทนาเขาก็จะมากลุ่มอื่น ถ้าเขาเล่นเรื่องวิตกวิจาร มันก็จะมีกามวิตก พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก ไอ้พวกนี้เล่นเรื่องวิตกวิจาร แต่ถ้าเขาละนันทิมันอย่างเดียวเลยตะพึดเลย พวกนี้อุปธิปหานายะ เก็บหมดไม่สนใจ นะ
ถือว่าเหนือกว่าอภิพายตนะอีกใช่ไหมคะพระอาจารย์เหนือกว่าเยอะเลย
เหนือกว่าอภิพายตนะอภิพายตนะเนี่ยเขา ชี้ชัดลงไปที่อกุศลสังกัปปะ เท่านั้น สังกัปปะในส่วนละเอียด ที่เป็นอกุศล เพราะนั้น ไม่เกี่ยวกับราคานุสัยปฏิฆานุสัย คือไม่เกี่ยวกับรูปราคะรูปราคะละ แต่เขาทิ้งอกุศล เฉพาะ เขาทิ้งสังกัปปะในส่วนอกุศล การพยาบาทเบียดเบียน ในส่วนสังกัปปะ การพยาบาทเบียดเบียนถูกแบ่งเป็น3อยู่แล้ว3 3 3ตัวที่3ของแต่ละอัน พวกนี้เก็บ3ตัวที่เป็นส่วนละเอียดของอกุศลวิตก3อย่าง พวกนี้คืออภิพายตนะ มันอยู่ที่มรรคที่เราเดินมรรคที่เราเล่นเราเล่นตัวไหน เราจะได้ผลเป็นแบบนั้น ดังนั้นพระเจ้าก็เท่ากับว่า ถ้าคุณเดินมรรคนี้ คุณจะได้นี้คุณเดินมรรคนี้คุณจะได้นี้ ก็เลยมีชื่อต่างกัน ของอริยบุคคลแต่ละประเภท
เคลียร์แล้วครับไม่งั้นเอามรรคนู้นมาใช้มรรคใช้ไม่มันทุกมรรคเลย
หรือเดินคนละมรรคแล้วเอาปลายทางมาผสมกันมันก็ ตีกันไง
เออโอ้
มันก็นั่งเถียงกันวุ่นเลยใช่ไหม
เข้าใจแล้ว
นั้นถ้าคุณเดินมรรคอันเนี้ยปลายทางคุณคือจะอันนี้มันจะถูกล็อกคู่เอาไว้เลย
คือเลือกอันนี้ก็คือเดินอันนี้ไปจนสุดเลย
อย่างเงี้ย ใช่ใช่
อ๋องั้นเดินอันนี้อยู่ไปหยิบอันนู้นมาใช้อยู่นี้อ๋อมันก็เลยมั่วงงไปหมด
กระโดดไปโน้นกระโดดไปนี้
โอ้เป็นแบบนี้นี่เอง
เหมือนขับถนนเปลี่ยนเลนไปเรื่อยอยู่เลนซ้ายไปขับเลนขวา <laughs> เดี๋ยวขับเลนกลาง
ผมก็ว่าทำไมมันไปอย่างนั้นมันไม่ได้อย่างนี้มันไปอย่างโน้นโอ้หยิบมั่วไปหมดเลย
นะ อืม
นี่ก็คือเลือกมรรคในที่เราถนัดแล้วก็ไปอันเดียวเลยไม่ต้องไปจับอันนู้นอันนี้
อืม อืมมันก็ได้ แต่นี้ถ้าเราเลือกมรรคอันเดียวมันก็ ดีอย่างเสียอย่าง <coughs> เวลาคนถามมรรคอันอื่นไม่รู้อะ <laughs> รู้อันเนี้ย ตอบได้เนี้ยอันเดียวอะนะ <laughs> อันก็ไม่แตกฉานไง
อ๋อ
แต่ถ้าเราใช้หลายอันมันอาจจะช้าหน่อยแต่เราก็รอบรู้
นะฮะ เวลาใครถามจะไม่นั่งนิ่ง
อ่า
เออ พอตอบได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
โอเคครับโอ้ยเคลียร์หลายอย่าง <laughs> เป็นประโยชน์มากครับเวลาเข้าคอร์สชาคริยานุโยคจะได้
อ่า
ความรู้
ใช่
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
อืม
อย่างโยมก็มา นึกถึงตัวเองเจ้าค่ะ บางครั้งโยมก็เบื่อที่จะนั่ง
เออใช่ มันมีเวลาทำความเพียรอ่ะ พุทธเจ้ายังบอกเลย ใช่ไหม ว่าเบื่อไหมความเหมือนเทวดาถามพุทธเจ้าเมื่อเช้าอ่ะใช่ไหม ท่านไม่เบื่อแล้วเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย มานั่งอยู่ผู้เดียวในป่าใช่ไหมอืม
เจ้าค่ะ แล้วบางทีเราก็คิดว่าจิตอธิษฐานการงานบางเราก็ไปทำงานอย่างนี้เจ้าค่ะ อย่างเช่นเราก็ไปดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุขว่าอยู่กับมันเราก็ละอกุศลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หรือบางครั้งเราก็มานั่งทำงานฝีมืออะไรอย่างเงี้ยถัก
อืม
เสื้อเป็นตัวๆอย่างเงี้ยก็พอใจที่จะถักโดยละอกุศลอย่างนี้โยมได้เดินมรรคอะไรหรือเปล่าเจ้าค่ะ
อืม
โยมก็ว่าโยมอยู่กับงานเจ้าค่ะ แต่โยมไปเพลินหรือเปล่าเจ้าค่ะ
มันก็ เพราะเราเดินจงกรมนั่งสมาธิทั้งวันไม่ไหวไง มันต้องมีการเปลี่ยนอารมณ์ไงใช่ไหม แม้แต่ภิกขุเองอ่ะแต่ก่อนเราก็ เดินนั่งตลอดเลยนะ6 เดือนไม่ทำอะไรโอ้โหเอียนเหมือนกันนะ แบบมัน ไม่รู้จะทำอะไรนะ แล้วเราก็ทีแรกเราเบื่อข้อวัดไงไม่เอาว่าปัดกวาดเช็ดถูไม่ดีไม่ทำเลยศาลานี่ไม่ปัดกวาดเช็ดถูเลยทิ้ง15 วันทำที ระหว่างนั้นก็คือเราเดินนั่งเดินนั่ง ผลที่สุดก็อยากมาปัดกวาดเช็ดถู มันคนเรามันต้องเปลี่ยนอารมณ์อ่ะ มันก็มีอารมณ์ให้เปลี่ยนวันวันหนึ่ง พอผลที่สุดแล้วเราก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้วันหนึ่งเนี่ยก็มีค่าเฉลี่ยในการเปลี่ยนอารมณ์ นะ ว่าเดินสลับนั่งไปเท่านี้อ่ะทำข้อวัดเท่านี้ ไปบิณฑบาตเท่านี้มาขบฉัน มาปัดกวาดเช็ดถูมาอะไร มันก็ทำให้เราอยู่ได้ นะ ทีนี้การเปลี่ยนอารมณ์เนี่ย ไปเปลี่ยน ในเรื่องของเหตุให้เกิดความเสื่อมมันก็ จะแย่ เช่นไปก่อสร้าง คุยนอนคลุกคลี นะคบมิตรชั่วอย่างเงี้ยปุ๊บก็เสื่อม ก็ต้องมาเปลี่ยนอารมณ์ในลักษณะที่กุศลเกิด เช่นเราก็ทำข้อวัดปฏิบัติไป ปัดกวาดเช็ดถูไปหรือ มาสัจชายะมาสั่งสมสุตตะ คือเปลี่ยนอารมณ์วนอยู่ในสิ่งที่เป็นกุศลเหมือนกัน อย่างเนี้ย ของโยมก็ฆราวาสก็รดน้ำพรวนดินทำอะไรไป นะหากิจกรรมที่มันไม่ ก่อให้เกิดกรรมดำ ใช่ไหม
โยมก็มีกำลังใจเลย เพราะบางทีมันต้องทำอย่างอื่นด้วยไง
ใช่
คือมันจะเป็นความเราขอให้ละอกุศลที่เขาถัก
อืม อืม อืม
อังสะถวายพระอย่างนี้
เออใช่ไหม
ถักไปเจ้าค่ะแต่เอ๊ะเราจะ
ใช่
ทรมานตัวเองมากไปหรือเปล่าบางทีก็เอ๊ะ
อ่า
แต่ว่าจะให้นั่งตลอดโยมก็ไม่ไหวไงเจ้าค่ะ
อืม ใช่ ใช่
โยมก็จะ
อืม
พยายามละอกุศลอยู่กับงานที่มันไม่เป็น โทษไม่เป็นอะไรแต่ก็ไม่ชอบไปคลุกคลีกับใคร
อืม
อยู่ของเราเงียบๆคนเดียวนั่น กราบนมัสขอบพระคุณเจ้า
แต่ก่อนบางทีอยู่กันสามรูปไม่คุยกันเลย 4-5 เดือนเนี่ยนะ แต่พออุโบสถทีนี่คุยกันคุ้มเลยแบบตั้งแต่เย็นยันสว่างเลย โอ้โหไม่รู้มันเรื่องอะไรมันมีงัดมาคุยกันตลอดเลยนะ เนี่ย เรียกว่าชดเชยอีก15 วันคุ้มเลย ความเบื่อ มันอยู่ที่ว่าเบื่อแบบไหนไง ถ้าเบื่อแบบนิพพิทามันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเบื่อแบบว่าเบื่อที่จะทำความดีมันก็ <laughs> เสร็จเลย นะหรือพระเจ้าบอกอย่าเบื่อนะกายคตาสติถ้าเธอเบื่อก็คือเบื่อนิพพานด้วย กายคตาสติอันชนเราใดเบื่อแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้ว เห็นนะห้ามเบื่อ นะ ตอนนี้ไอ้ตัวความเบื่อเนี่ยแก้ยากเหมือนกันนะ บวชเป็นพระเบื่อแล้วเปลี่ยนดีกว่าอย่างเงี้ยเสร็จเลยใช่ไหม ก็ต้องดูว่า อารมณ์เบื่อก็ไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา ถ้าเห็นตัวนี้ได้เนี่ยก็จะแก้ได้ ว่าเบื่อเองก็ไม่เที่ยงก็เป็นอารมณ์อันหนึ่งเท่านั้น เนี่ย มาใช้กับความเบื่ออีก เพราะความเบื่อก็ไม่ได้อยู่ตลอดไง
ดังนั้นต้องเอาอริยสัจสี่มาจับทุกอย่าง
จับทุกอย่างเลย
ทุกอารมณ์ทุกอย่างเลย
นะฝึกประพฤติปฏิบัติไปเนี่ยมันก็มีมุมที่เบื่อ นะ พอเบื่อปุ๊บเนี่ยเอาละต้องหาวิธีแก้ละ นะ
ที่แก้โยมคือฟังเทศน์เถอะค่ะถ้าไม่ฟังเทศน์ก็เบื่อแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องฟังพระอาจารย์ตลอดเวลา
อะไรก็ได้ให้มันหายเบื่อ โดยที่ไม่เป็นอกุศล นั่นแหละ ใช่ไหม ใช้ได้หมดอ่ะ
แล้วอย่างภิกขุถ้าเกิดเบื่อเป็นภิกขุแล้วสึกออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่า
ก็แสดงว่าสู้ความเบื่อไม่ได้ไง พระองค์จึงให้อยู่ทนอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ แม้ด้วยน้ำตานองหน้า ก็ยังสู้ประพฤติพรหมจรรย์ นะ พระสูตรเนี้ยบางทีแบบโอ้โหมัน
บาดลึก <laughs> บาดลึกหัวใจ
ใช่ใช่ พระฟังนี่จะแบบโอ้โหซาบซึ้งมากแบบว่า แม้ว่าน้ำตานองหน้าอยู่ก็ยังสู้ทนอยู่ประพฤติพรหมจรรย์โอ้โห
เลิกบวชแล้วไม่บวช <laughs> เลิกสึกแล้วบวชต่อดีกว่า
พระอาจารย์คะขออนุญาตค่ะถ้าอย่างสมมติกรณีภิกขุท่านปฏิบัติอย่างสมมติภิกขุอยู่กับครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วความรู้สึกเขาว่ามันเนิ่นช้า เขาก็อยากจะไป ปฏิบัติเองคิดว่าอย่างเงี้ยมันโอกาสจะเสี่ยงมากกว่าไหมคะคือเหมือนกับจะหนีด้วยวิธีใดๆเพื่อคิดว่าตัวเองจะไปปฏิบัติเองอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ปรุงแต่งมันก็อยู่ที่เหตุปัจจัยไงถ้าคุณ10ขึ้นก็ไม่มีปัญหา พระเจ้าอนุญาตโดยวินัยแต่ถ้ายังไม่10พรรษาเนี่ย ก็ไม่ควร เพราะมันเป็นความเห็นของเราที่ขัดแย้งกับวินัย ที่พระเจ้าทรงบัญญัติ ก็มีข้อเสียอยู่แล้ว ไม่มีความอดทนไง แค่ไหนถึงว่าอดทนพระเจ้าก็ให้10ปี ถ้าคุณอยู่ภายใต้อานัตของคนคนหนึ่งได้10ปีก็โอเคละถือว่า อดทนใช้ได้
ผ่านแล้ว
เนี่ย ถ้าไม่ถึงมันก็เป็นความเห็นของเรา นะซึ่งมันต้องมีข้อเสียแน่ๆ
ถ้าพูดถึงอยู่กับครูบาอาจารย์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือก็ถือว่าอยู่ในธรรมของวินัยของพระศาสดาด้วยใช่ไหมคะพระอาจารย์
อืม
ปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระศาสดา
อืม
ซึ่งก็มองแล้วว่าธรรมวินัยก็เอื้อต่อการบรรลุธรรมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่มีเป็นหมันเปล่า การที่พระองค์บัญญัติข้อธรรมอะไรแล้วบอกเปล่าประโยชน์ไม่มี แม้เสขิยะเนี่ยซึ่งไม่ได้ปรับอาบัติอะไร บอกแค่ควรทำไม่ควรทำเป็น เรื่องของมารยาทโคจร ที่ไม่ปิดมรรคผล แต่ เอื้อต่อการละสังโยชน์ได้ถึง7ข้อคือตัวราคานุสัยปฏิฆานุสัย ถ้าประพฤติตามมารยาทโคจรเป็นอย่างดีเนี่ยเอื้อประโยชน์ แต่คนที่ไม่ประพฤติไม่ได้ปิดมรรคผล โสดาบันเป็นได้แน่นอน แต่บางทีแทนที่ตัวเองจะไปได้ถึงอรหันต์ก็ ลดลงมาว่าไปไม่ถึง นะ เพราะว่าการคุมมารยาทโคจรเนี่ยมันจะเนื่องด้วยการปรุงแต่งความคิดอันละเอียด การที่ปรุงการขยับของอายตนะใดๆเนี่ย มันจะปรุงนิดเดียวแล้วก็ อายตนะมันเคลื่อนไปแล้ว นะ ดังนั้นถ้าคนเห็นแล้วก็คุมได้เนี่ยคือ มันใช้ได้เลย นะ
ก็เหมือนฝึกฝนไปในตัวอีก
เหมือนเราจะ พระเจ้าคุมแม้แต่การบ้วนน้ำลาย คนเราอยากจะบ้วนน้ำลายอย่าบ้วนในที่ของสดเขียวอย่าบ้วนน้ำลายในน้ำ นั้น การที่เราจะบ้วนน้ำลายปุ๊บเรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไร และเราก็ เห็นละความคิดนี้เกิดขึ้น ว่ากายสังขารเกิดละกายจะอยากจะบ้วนน้ำลายละ เราระลึกถึงวินัยได้ไหม ว่าต้องที่ไหนอะไรยังไงเท่ากับเราเห็นการปรุงแต่งจริงไหม เราเห็นการปรุงแต่ง และการปรุงแต่งนั้นเราสามารถโยงไปวินัย ว่าวินัยมีอะไรบ้างที่คุมตรงนี้ อย่างเงี้ย เท่ากับคนนั้นก็จะมีความละเอียดแต่นิเสขิยะมันมีเยอะไง มารยาทและโคจรต้องเป็นพันๆข้ออย่างเงี้ย ถ้าคุมได้ดีก็จะเป็นประโยชน์ แต่คุมไม่ได้ก็ไม่ได้ปิดมรรคผล พงเลยบอกสิ่งที่ท่านบัญญัติไว้เนี่ยไม่มีว่าจะสูญเปล่า เปล่าประโยชน์เนี่ยไม่มี